ไป เดี๋ยวจะลงกันไปแล้วนะครับทุกคน
ปล่อยเกียร์ว่างเลย
ดูทุกคนดูทุกคนดูทุกคน มีความสวยงามพระรามเก้าเอ้ยไม่ใช่ ถนนเฉอะไรนะเฉลิมพระเกียรติ สวยงาม
ลงไหม
ไม่ลง ร้อน ดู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 ทุกคนดู ดู จุดชมวิวนะเนี่ย
อืม
ดูดิ สวยมาก เจ้าท่า ดูมีเรือทุกคน เรือที่ว่า โอ้ my god.